โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพูดถึงกับธุรกิจใหม่ DLC ใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะ Made Bank นะครับ แล้วก็เป็นอ่านว่าไงเนี่ยสเวกยาร์ดเหรอ มีกี่อันเนี่ย เดี๋ยวพามาดูธุรกิจนี้กันนะครับ ที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ มีตั้งแต่ล้านหก2 ล้าน2ล้าน4และ2ล้าน5 2ล้าน6นะครับ เดี๋ยวผมจะซื้อตัวนี้แล้วกันนะครับ2ล้าน5มาดูซิว่ามีอะไรยังไงบ้างนะครับ อันนี้เป็นสีตกแต่งนะครับ อยากตกแต่งอะไรก็แต่งได้ ผมไม่เอาแล้วกันเปลืองตังค์ อันนี้เป็นอะไรอะไม่รู้ซื้อไว้ก่อน <laughs> อันนี้อะทักอะความสวยเฉยเหรอเอาถูกๆไว้ก่อน6ละ650,000กับล้านเอ็ดอะเอาถูกๆไว้ก่อน <laughs> เราจน อันนี้อะไรอะวอลเซฟเอาซื้อไว้ก็แล้วกัน มันสามารถเก็บตังค์ได้ถึง 250,000เลยนะครับผม ก็คือแบบเราซื้อเก็บไว้อะอะไรประมาณนี้นะ ก็ถึงว่าจุด250,000ก็ค่อยมาดูนะครับ อันนี้เป็น staff นะครับ เอาไว้ทำอะไรเนี่ย อ๋อ มันเป็นความเร็วนะครับผม ก็คือแบบเหมือนทำแล้วก็ทำงานได้เร็วขึ้นนะครับ อะไรประมาณนี้ โอเค ก็จบที่ 5 ล้านนะครับ <laughs> โคตรเยอะป่ะ let's go โอเค เดี๋ยวเราไปดูธุรกิจใหม่กันเลยนะครับ set away มา เอา กูรู้แล้วเดี๋ยวไป เอาคันไหนดี คันนี้แล้วกัน S2 มาถึงแล้วยังไงต่อ ต้องสมัคร MCCO ไหมเนี่ย โอเค ก็จะมีคัตซีนให้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาสมัคร CEO เลยนะครับผม สมัครไงวะเนี่ย ลืมแล้วไม่ได้เรียนนาน เรียนบอสเหรอ เอา MC แล้วกัน โอเค ไปที่คอมพิวเตอร์ก่อนเลย ซืบ
All right, so check it out. Right here on the screen, you got three cars to choose from. I got a few angles I play when I'm looking for these things. I try to make sure they've got something special about them, you know?
เอา
Cool previous owner,
แพงสุดสิครับผม
used in a movie. Get started.
โอเค ก็ถ้าเป็นผมนะ ผมจะเอาราคาที่แพงที่สุดขวาสุดเลยนะผม ก็เรียกว่าอะไรเนี่ยกรอตติโทนิโมโทริสโมเหรอ โอเค let's go confirm ไปเลย
Okay, nice pick, boss. Nice.
โอเค ก็พอกดภารกิจเสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะให้เรามา scope police station นะครับทำตามนี้เลยนะครับผม จุดก็จะมีดังนี้นะครับ จุดแรกนะครับก็คือตรงนี้นะครับโอเคสำหรับจุดที่ 2 ก็จะอยู่สูงหน่อยนะครับ เป็นท่อแอร์นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนเพื่อนถ่ายไม่ได้ ต้องขยับเข้าไปอีกนะครับ เพราะว่ามันไกลเกินไปนะครับ โอเคสำหรับจุดที่ 3 ก็จะเป็นข้างหลังเขาเรียกว่าอะไรข้างหลังประตูด้านหลังสุดของ police station นะครับ ภารกิจต่อไปนะครับผมเป็นภารกิจปล้นเฮลิคอปเตอร์ Police Maverick นะครับมาไว้ฐานทัพเราเพื่อที่จะ ทำภารกิจต่อไปนะครับ ภารกิจนี้นะครับก็จะให้เรามาที่ Vessel Health Building นะครับผมเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเหมือนสำนักข่าวนะครับให้เรามา เหมือนมาแฮกสัญญาณนะครับ feel เหมือนมาตัดสัญญาณให้เฮลิคอปเตอร์ไม่สามารถที่จะถ่ายทอดสดได้นะครับ โอเคเดี๋ยวพอมาถึง โรงพยาบาลแล้วนะครับก็ให้เราขึ้นไปที่ดาดฟ้านะครับแล้วก็ทำการไปปล้นเฮลิคอปเตอร์นะครับเป็น Police Maverick นะครับ คือภารกิจเนี้ยมันที่จริงมัน stealth ได้นะแต่ว่าตอนที่ผมทำครั้งแรกอะมัน stealth แตกนะครับมัน ไม่รู้อะเรายังไม่รู้ไงว่าแบบมัน stealth ได้นะเนื่องนู่นนี่ครับก็ บุกแหลกไปเลยสิครับรออะไรล่ะ พอได้เฮลิคอปเตอร์มาแล้วนะครับก็แค่หนีดาวนะครับแล้วก็เอาเฮลิคอปเตอร์ไปส่งแค่นั้นก็เสร็จภารกิจสำหรับเป๊ปแรกแล้วนะครับผม แล้วก็คุณผู้ชมเห็นไอ้กระเป๋าเขียวๆที่อยู่ข้างล่างปะใน map นะครับผมก็คือมันจะเป็นเหมือน ภารกิจเสริมนะครับเป็นเป๊ปเสริมที่ถ้าเกิดว่าเราทำแล้วเราจะสามารถปล้นได้ง่ายขึ้นทำภารกิจได้ง่ายขึ้นหรือว่าช่วยตัวประกันได้ง่ายขึ้นนะครับถ้าเป็นไปได้ก็ผมก็แนะนำให้ทำนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะง่ายแล้วก็ช่วยเราได้เยอะเลยนะครับโอเคสำหรับอันนี้ก็จะเป็น stun gun นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าทำยังไง ภารกิจนี้นะครับก็ให้เราหา security vehicle ก็คือรถรักษาความปลอดภัยนะครับอันนี้คือผมบังเอิญเจอพอดีแบบอยู่ต่อหน้าเลยนะครับแล้วก็มาเปิดท้ายครับเปิดหลังรถกระบะเพื่อที่จะเอาปืนสตันกันไปใช้ในภารกิจนะครับผมโอเค โอเคสำหรับภารกิจต่อไปก็จะเป็นภารกิจเอาเป็น tactical gear แล้วกันนะครับขโมยอุปกรณ์นะครับเป็นอุปกรณ์ tactical นะครับ คือเหมือนชุดปลอมตัวนั่นแหละไอเป็นชุดเหมือนหน่วยสวัสดนะครับโดยที่ที่เราจะไปเอาคือPillbox Hill นะครับผมโอเคไปกันเลย พอมาถึงนะครับ เราก็จะมากำจัดศัตรูแล้วก็หา tactical gear location นะครับ ว่ามันอยู่ที่ไหนนะครับ มันจะมี 4 คัน มันจะมี decoy อยู่ 3 คัน ก็คือตัวหลอก 3 คัน แล้วก็ตัวจริงอีก 1 คันนะครับ แล้วก็ศัตรู 2 ตัวนี้จุดนี้จะ spawn เรื่อยๆนะครับ เราต้องเคลียร์เรื่อยๆนะครับ โอเค หลังจากที่จัดการศัตรูเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ให้ขโมยนะครับ tactical gear ก็คือจะเป็นรถนี่แหละ รถเหมือนสวาทนี่แหละนะครับ กลับไปที่คลังเรานะครับผม ก็จะเป็นการเสร็จเป๊ปสำหรับเป๊ปนี้แล้วนะครับ ชื่ออะไรนะ <laughs> จำชื่อเป๊ปไม่ได้ Tactical Gear ปะใช่ไหมโอเค เดี๋ยวเราไป setup ต่อไปกันเลยนะครับ โอเคสำหรับเป๊ปสุดท้ายนะครับ เหมือนที่ถ้าเกิดว่าเราทำแล้วอะที่จริงมาสตาร์ทได้เลยนะ start robbery ได้เลยนะ แต่ว่าผมอยากทำให้มันเสร็จก่อน เพราะมันเป็นครั้งแรกเนาะ ก็อยากทำให้มันเสร็จก่อนนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเราทำทุกอย่างครบอะมันจะง่ายต่อการปล้นนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ equipment ใช่ไหมเมื่อกี้ น่าจะพอทำเสร็จแล้วอะศัตรูอะจะลดเกราะอาจจะแบบไม่ใส่เกราะอะไรเงี้ยทำให้เกราะหายไปทำให้ตัวบางลงนะครับ ไม่ถึกเหมือน ถ้าเกิดว่าเราทำไม่ครบมันอาจจะไม่ถึกใช่ไหมนั่นแหละครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ก็ไปที่ลานมิสานะครับผมว่า เหมือนจะมาที่สถานตำรวจนะ จะบวกไหมเนี่ย เอ้ยติดดาว โอเค เรียบร้อย เข้าไปข้างในต้องมียิงกันบ้างแหละ <laughs> โอเคพอมาถึงนะครับ ก็ให้เรา destroy LSPD equipment นะครับ ก็ให้ทำลายอุปกรณ์ของตำรวจนะครับตึมโอเค แล้วก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วมั้งใช่ไหม มีอีกเหรอ น่าจะให้เอาแฟ้มเอกสารครับเป็น Secure Deal นะครับ โอเค แล้วก็วิ่งออกไป โอเค อีก 3 จุดนะครับ ทั้งหมดมันจะมี 4 จุดภายใน 10 นาทีนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็น Mark II เลย จะได้ไวต่อการทำภารกิจ ยังไงต่อ แค่นี้เหรอ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไป final กันเลยครับผม โอเคสำหรับ final นะครับ พอกดเริ่มมาแล้วครับ เราก็ต้องไปเอาเฮลิคอปเตอร์ Police Maverick แล้วก็เข้าไปในPolice Station นะครับผม โอเคแล้วไงต่อ
Nice landing, bro. Now, incapacitate any cops up there so you can keep going.
ต้อง get key card ก่อน ก็ยิงมันตายสิครับ เอาละ ต่อไปนะครับผมเราจะใช้ gas the gas don't shoot anyone อย่ายิงใคร โยนแก๊สใส่ไอจุดสีเขียวๆ เนี่ยหรอ เอ้ย ไม่ใช่ มีกี่อันเนี่ย โอเค เสร็จไปแล้วหนึ่ง อ่ะ อันนี้ไม่ใช่เหรอ แล้วผมทำอะไรวะเนี่ย ขึ้นไงเนี่ย เอา อ๋อ ขึ้นทางนี้ เอ้ย <laughs> ขึ้นบันไดแปลกๆ ไม่ถึงอีก โอเค สองอันละ โอเค สามอันละ อันสุดท้าย ไม่โดนอีก เฮ้ย ไปไกลเลยทีนี้ ลงยังเนี่ย ขึ้นไปโยนดีๆดีกว่า ไม่ถึงอีก ไม่ถึงอีก <laughs> เอาขนาดนี้เนี่ย โอเค เสร็จแล้ว ไงต่อ เอ้าทำไมติดดาวอ่ะ อ๋อ เสร็จแล้วใช่ไหม ถ้าเกิดว่าติดดาวนี่คือได้ใช่ไหมโอเค มา บุกเข้าไป ห้ามยิงใครทั้งนั้น เพราะเราไม่มีปืน <laughs> นี่ก็ปืนช็อต
I'm not taking a life sentence over a car. And we don't want no panicked cops shooting anybody because we're sloppy. My guy's in his cell on the lower level, but we still need a key.
เป็นไรตายเนี่ย โอเค หา locate key ยิงก่อนเลย เอ้ย อะไรมึงอะไอ้ซาด หา locate the key แล้ว key มันอยู่ไหนทีเนี้ย Cell key หาอะไรยิงตำรวจก่อนเลย นี่ไง cell key อยู่ตู้อะไรก็ไม่ อ๋อ cell key คือพวงกุญแจเหรอ โอเค เข้าใจละ เราไปไหนต่อ
Once you got your hands on those keys, get them over to my boy's cell. He should be on the lowest level,
Lowest level ชั้นใต้สุด
The gas won't have made it down there yet, so be ready. Keep it non-lethal.
จริงด้วย ชั้นใต้สุด เอ้ย คอมพิวเตอร์เหรอ Access computer
You find the cells?
Hack
Figure out how to get them open. If there's a computer nearby, it'll take out the emergency locks.
Hack คอมพิวเตอร์นะฮะ
After all his escape attempts, they don't take any chances with him.
เฮ้ย อะไรเนี่ย ไม่ได้เล่นนาน <laughs> กดก็ไม่ถูก เซต
Hey, over here. You Jamal's partner? Then let's go, baby. Let's go.
มาเปิดให้แล้วมึงจะมายึดพงยึดพื้นเลยเอ้ยแป๊บนึงแป๊บ
Okay,
นึง
back door is the quickest way out of here. I've been memorizing the code everybody punches into that lock.
ไปไงต่อ ไปทางนี้เหรอ เอ้า
Let's hit it. I got a chopper waiting nearby.
ตามมาพ่อหนุ่ม เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงกูจะตายแป๊บนึง เฮ้ย เชียร์เกือบตาย เดี๋ยวรอเลือดขึ้นก่อนเชียร์เกือบตาย โอเคเลือดเด้งแล้ว หาย ไปไหน โอเค ก็จะมีปืนตรงนี้ที่เราเซตไว้อันแรกนะครับ โอเคแล้วก็ เดททอย โอเคแล้วไงต่อ แล้วก็ไปเอารถที่เรามี ไปเหอะวิ่งเหอะต้องสนใจมันหรอก ตามทันไหมเนี่ย แล้วก็รูทเดอะคอปไปเฉย
Get us away from 5-0. I'll tell you what's good with the car once you drop me off in one piece.
ตามมา 300R น่าจะแรงอยู่มั้งแรงสุดที่ไปปนมามั้ง โอเคเดี๋ยวเราไปข้างล่างกันเลยครับ
Holy shit!
ไม่รู้ดีดาวไง นะเมื่อไหร่มันจะกระพริบโอเคกระพริบแล้วดีแป๊บเดียว หนีไม่นานหรอกอ่ะอยู่นี่แหละ โอเคพอหนีดาวได้แล้วนะครับก็ให้เราไปที่ LSIA นะครับหรือ Los Angeles International Airport นะครับผม ก็ไกลอยู่นะ <laughs> คันนี้ก็ขับมันเหมือนกันนะเนี่ยไม่ได้ขับนานเนี่ย น่าซื้อไว้เหมือนกันนะอันนี้ 300R โอเคมาถึงแล้วยังไงต่อ ส่งขึ้นเฮลิคอปเตอร์เหรอ โอเค
Yes! I'm free. Okay, now for you. Here's where you
เอายังไม่เสร็จอีกเหรอ ไปไหนเนี่ย โอเค เหมือนเราครับจะมาต้องมาขโมยรถอีกรอบหนึ่งนะครับ คันสุดท้ายก่อนที่จะเสร็จภารกิจนะครับ คือภารกิจนี้ก็ค่อนข้าง ถ้ารวมๆนะก็ใช้เวลานานอยู่นะ ประมาณสักครึ่งชั่วโมงมั้งต่อรถคันหนึ่งนะครับ โอเค เราได้รถแล้ว รถสวยนะเอาจริง รถคันนี้สวยมาก สวยนะดูดิ อย่างกับรถช็อกโกแลตอะ แล้ว feeling ในการขับนะ ก็คือเร็วเร็วเลยนะ เร็วในระดับหนึ่งเลยนะครับผม ดูดิ การ control อะไรโคตรดีอะ ถ้ามีตังก็แนะนำให้ลองซื้อมาขับดูนะครับคันนี้ โอเค พอทำภารกิจเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมี cutscene เล็กๆแล้วก็ให้เรากินเตกิล่าครับ ก็โหตั้งแต่อะไรคาสิโนไฮใช่ไหม แล้วก็ อะไรอะที่ไปเกาะคาโยโพลิโก้ปะใช่ไหมที่เราไปปล้นมาแล้วไม่เคยได้กินเลย เนี่ยเพิ่งมาได้กินกับเขา ได้กินสักทีนะครับ กับภารกิจนี้นะครับ โอ้โหแบบ เดี๋ยวบอกว่ารถแม่งโคตรสวยโคตร cool นะครับ อะไรประมาณนี้ มาดูกันว่าเราจะได้ตังค์เท่าไหร่นะฮะ โอเค พอเสร็จภารกิจนะครับ ก็จะได้ตังค์มา 50,000 นะครับ อันนี้เป็น mission เล็กๆนะครับ แต่ว่าหลักๆเนี่ยเราไม่ได้ทำเอา mission นะครับ เราทำเอารถ โดยรถนะครับ เราก็จะขายได้ เท่าไหร่นะ390,000วะ380,000เนี่ย แล้วก็ขวาบนก็จะได้ achievement มาด้วยนะครับ ถ้าทำ3คันก็ achievement ทีละ 50,000นะครับ เป็น150,000แล้วก็รถนะครับผมขายตามราคาจริงเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเรา ไม่ได้ขายเองอะ่ะ เราไปแยกชิ้นส่วนขายก็จะได้แค่301,000นะครับ แต่ถ้าเราขายเองนะครับ ก็จะได้390,000เลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมพาไปส่ง นะครับ ว่าอะไรยังไงนะครับ เออแค่นี้จริงว่ะ390,000เอ้ย โอเคนะ ครึ่งชั่วโมง390,000ก็ ถ้าทำคนเดียวผมถือว่าโอเคเลยนะ เอ้ย เดี๋ยวเราไปดูไอ้ที่บ้านดีกว่ามันจะมีรถไอ้ truck อะมันคืออะไร มันทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โอเคสำหรับรถ truck นะครับ ก็คือเราอ่ะจะขึ้นรถไปใช่ไหม มันก็จะมี 2 โหมดให้เลือก ไม่เชิง2โหมดดิมี 2 อย่างนั่นแหละคือ Run Truck Service แล้วก็ พ่นสเปรย์นะครับผม โดยผมจะไม่พ่นสเปรย์เพราะว่าเดิมๆก็สวยอยู่แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไป run truck กันเลยนะฮะ โอเค พอ run truck เสร็จแล้วเขาก็จะให้เราไปเอารถมา ลากมาที่อู่นะครับ แล้วก็แยกชิ้นส่วนขายนะภารกิจแค่นี้จริงๆ ไปถึงลากกลับมาแค่นั้นนะครับ จะได้คันละประมาณ 30,000นะ อันนี้ที่ผมจับเวลาดูนะ ก็ได้คันละ 30,000 ต่อ1รอบนะครับ ใช้เวลาย่อยก็ประมาณสัก 10 นาที 15 นาทีได้มั้ง ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเร็วนะ 10 นาที 30,000เนี่ยอะไรประมาณเนี้ย ก็เป็นภารกิจทำคลายเครียดง่ายคลายเครียดได้นะครับ ประมาณนี้นะครับผม อ๋อแล้วก็มันทำได้ทีละ2คันเห็นปะข้างๆนั้นนะ ทำได้ทีละ2คันนะครับผมหมายถึงว่ารถ truck ไปขนมามันจะมีสล็อตให้อ่ะ2สล็อตนะครับก็คือแยกชิ้นส่วนอันนึงเสร็จก็ต้องรออีกตัวหนึ่งนะครับอะไรประมาณนี้นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นเงินนะครับคือมันจะมาเรื่อยๆคือผมไม่รู้ว่ารายได้มันประมาณเท่าไหร่นะไม่รู้ว่ามันได้มายังไงเหมือนแบบสร้างอู่แล้วมันก็มาเองอะอะไรประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำอะไรก็จะได้แค่300นะครับผมหมายถึงว่า ค่าใช้จ่ายอะไรก็จะได้แค่300แต่ถ้าเกิดว่าเราเอารถมาใช่ไหมเอารถขนรถมาสัก4คันต่อ 2วันอะ2วันในเกมก็คือ48นาทีนะครับ24นาทีคือ1วันเนาะ ก็ประมาณ 60,000อะ ประมาณชั่วโมงละ 60,000อะสำหรับรถทรัคนะ แล้วก็ภารกิจขนรถอันนี้อีกแต่ว่าข้อเสียของรถคันนี้ก็คือ ไม่ใช่ข้อเสียดิเอางี้ดีกว่าคือ รถเนี่ยมันสามารถขายพร้อมกันได้สูงสุด4คันนะครับแต่ว่าผมก็อยากลองดูว่ามันมีหลายสล็อตใช่ไหมแล้วเราไปขายทีเดียวมันจะได้กำไรได้อะไรเพิ่มหรือเปล่านะครับแต่พอผมลองไปขายเท่านั้นแหละ ได้เท่าเดิม ขายคนเดียวก็ได้เท่าเดิมแล้วก็ข้อเสียอีกข้อหนึ่งก็คือมันจะ สามารถทำได้แค่สัปดาห์ละ3คันนะครับก็ไม่ค่อยคุ้มอ่ะ <laughs> เอาจริงนะแต่ว่าถ้าทำแล้วสนุกก็ดีนะครับก็เป็นภารกิจ New DLC ใหม่ก็นี้แหละประมาณนี้นะครับก็ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าสงสัยอะไรก็สอบถามได้นะครับ สำหรับคนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม